สนับสนุนโดยรองเท้าเอซิดรองเท้าสุขภาพสำหรับนักวิ่ง ออกแบบให้เหมาะสมกับสรีระผู้สวมใส่ เย้
เย
เย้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 
อ่ะอย่างที่สัญญากันไว้นะครับคุณแจ๊คนะช่วงนี้เป็นช่วง
ครับผมอย่างที่ดูกันไว้เลย
ครับผม
สี่โชว์นำเสนอ
อ่
สี่ช้อนนำ
ครับ
า
เสนอครับ
ผม
โดยคนที่พูดรู้เรื่องที่สุดแล้วในรายการของเรา
ผม ใช่เลย
ครับผม
นั่นคือ
ถูกต้อง ใครอ่ะ
พี่สองนะครับผม
ครับผม
ถ้าพี่สองพร้อมแล้ว
ครับผม
เชิญพูดเลย เชิญไอ้เชิญไอ้เชิญพูดเลยฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้แกทำงานเถอะ
ให้แกทำงานบ้างแล้วแกจะไม่ไหวแล้วเร็ว
เออ
อะไรฮะ
อะไร
เจ้าไหน
อ่ะเชิญเลยครับ วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวอะไรครับพี่สองครับ
เจ้า
โอเค refresh
สีช้อนช่วงสีช้อนนำเสนอ
ครับ
อ่า
อ่า
อ่าวันนี้แบบว่าเอาใจขาร็อก
ไม่อยู่ไม่อยู่
จะขาล็อกเลยเหรอ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ถ้าไปจี้ต่อมกันแล้วเนี่ยแกจะไม่หยุดเลยเออ
ไม่อยู่ไม่อยู่ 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 ไม่อยู่ไม่อยู่
เอาใจขาล็อกมาก
ครับผม
อ่าครับผม
ครับผมอ่ะ
ถ้าเป็นรายการอื่นเนี่ยต้องเทคนะ
แล้วต้องเทคต้องเทค
ไอ้แบบเอาใหม่ได้ไหมสองอารมณ์ไม่ได้
เอาไปอ่าอ่า อ่าเราไม่ได้
แต่รายการของเราเนี่ยเปิดโอกาสนะครับให้มันเปลืองเทปไปเถอะ
อ่า
เออ
อ่า
อ่าต่อต่อต่อเลย
อ่ะอะไร
อ่า
อ่า
ช่วงสี่ช้อนนำเสนอครับก็เป็นเรื่องเอาใจขาร็อกบ้างดีกว่านะ
อ่า ว่าว่าแบบ
ก็เมื่อกี้ก็มีดูหลายคลิปไปแล้วใช่ไหม
อ่า
เราก็มี
อ่า
มีคลิปนึงที่โด่งดังมากเหมือนกัน
คลิปไหนฮะ
รอรอดูรอดูทัวร์เนี่ย
อันไม่อยู่
มันเครียดเนี่ย
ผมอันไม่อยู่เอง
ทำท่าเครียดจะเล็งเล็งอยู่
เดี๋ยวสักพักมาเดี๋ยวเอามาหนักเลยมาเอาแบบมาหนักเลย
เออเอามาหนักเลยเอามาหนักเลยเออเอามาหนักหนักเลยเอออย่าให้รู้ตัวโอเค
เอาแบบมารู้ตัวดีกว่ามารู้ตัว
<coughs> ช่วงนี้มีจะมีคลิปหนึ่งนะมาแรงมากนะ
ครับ
ครับ
สำหรับชาวร็อกชาวร็อกอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
อ่าเหมือนแบบว่าแบบเป็น hand style อย่างงี้เหมือนกันกูร็อกกูร็อกอย่างเงี้ย
อ่า ถูกต้อง
อ่า
เออโด่งดังมากเหมือนกันอีกคลิปหนึ่ง
ครับผม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
นั่นคือคลิปอะไรอ่ะ
ผม
คลิปนี้เอามาให้ดูแล้วฮะนี่
เอ
วัยรุ่นทั้งหลายปลดปล่อยไปก็มีแบบเสื้อแบบเอาวงร็อกอะไรไม่ต้องแบบเหมือนยุคก่อนแล้วผมยาวเสื้อหนังเสื้อหนังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าก็มีแบบ อ่า
ได้แล้วไมโครโฟนแบบ เอ็ม เอทีวี
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นแบบว่าวงร็อกนี่เขาเรียก Evil Evil Eye
ครับ นี่มันนี่นี่นี่มานี่มันแหลมอะไรนะ
นี่อะไรอย่างเงี้ย
แหลมพรหมเทพ
ไร
ใครอ่ะ
คล้ายๆกัน
โอ้พูดโคตรชัดเลยอยู่เมืองไทย
ไม่ใช่นะพี่เหลิม
เนาะ
อ่าแหลม
เหลิมไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เหลิม
ครับผม
อุ้ยมีคำว่าอะไรอ่ะ
อืม
ไอ้สุด
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่าไอ้สุด
ทำไมครับพวกนี้เขาคืออะไรอ่ะ
เรื่องของตู่
ก็เป็นคลิปแบบว่าไปสัมภาษณ์ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาจบท้ายท่านี้
อ่า
โอ้โหชอบฟังวงเลยเนี่ยฝรั่ง
อืม
อ่า กูร็อก
โอ้โห
อ่าอ่าอ่าก็เป็นแบบว่า มุกมุกมุกแบบว่าชาวร็อกอะไรฟังเพลงอะไรสัมภาษณ์ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยให้ฝรั่งแบบพูดภาษาไทย
อ่า ครับ
ให้ฝรั่งอ๋อ
ด้วย นี่
ดังมากเลยใช่ไหม
อ่าประมาณนี้อ่ะ
เปิดดังๆก็ดัง
แบบเล่นมุกกันเล่นอะไรกันแบบฟังแล้วเออสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้น
คือสัมภาษณ์ฝรั่งนะฝรั่งพูดแบบพูดไทย
จ้าจ้า
ศัพท์อะไรเงี้ย
ทับศัพท์มา
ก็เกี่ยวกับพวกคิดเห็นยังไงกับศิลปินร็อกตอนนี้
ครับผมครับผม
แล้วก็จะจบท้ายด้วยนะร็อก
อะไรอย่างเงี้ยเป็นท่าเป็นท่า เมื่อกี้ดูคลิปชาวร็อกไปแล้ว
อ่า
ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็ฟังเพลงร็อกเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่า
มีหา มีหา มีมีหาเหรอ
ไปละเริ่มเรียบร้อยลืมพื้นนานเลย
เขาจะทำงานก็ให้เขาทำดีๆคุณก็ไปแย่เออ
เหรอ เออ อ่ะ
อ่ะกลับมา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 อย่าโอเคโอเคหมดแล้ว
อ่านี่นี่
ห้าสี่สามสอง
โอเคนะโอเคนะ
ครับ
อ่ะ
ไม่เล่นนะ
ไม่เล่นแล้วไม่เล่น
นะ
ก็สำหรับชาวร็อกเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยฟังเพลงร็อกอยู่แล้วนะ
อ่า
ก็มี trick คลิป trick เด็ด ๆ ละกันสำหรับสาวๆชาวร็อกนี้
อ่า
สาวๆชาวร็อกอาจจะงงว่าเอ๊ะบางทีชาวร็อกหนุ่มๆเนี่ยมามองหน้ามาอะไรอย่างนี้
อ่า
มีอากงอาไกพวกชาวร็อกนี่น่ากลัวหรือเปล่า
โหดหรือเปล่า
ดูดุดุหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่าแต่บางทีว่าเราก็ดูท่าทางเขาละกันเดี๋ยวจะมีวิท่าวิเคราะห์ให้บางทีอาจจะเป็นชาวร็อกมาแบบว่าสนใจเราก็ได้
ยังไงอ่ะ
มาบอกรักเราก็ได้
น่าสนใจน่าสนใจ
ปิ๊งปังปิ๊งปังหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าเหมือนชาวแบบป๊อปเกาหลีอะไรอย่างนี้เข้ามาแบบเออขอขอเบอร์
สลังเฮอะไร
ขอเบอร์หน่อยสิครับอะไรอย่างงี้อ่าช่วยไปทาน
มีพิมพ์ไม้แลกกันหน่อย
ขอได้พิมพ์หน่อยอะไรอย่างนี้สแกนบาร์โค้ด คิว อาร์ โค้ดแต่ว่าชาวร็อกอาจจะมีท่าทาง
อ๋อ
คล้ายๆกับแบบเมื่อกี้ที่อยู่ในคลิปต่างๆอ่ะแต่ให้ทำตามไปเลยดีกว่า
อ่า
ยังไงอ่ะ
จะได้รู้ไปเลยสมมุติสาวๆที่ดูอยู่อะไรอย่างงี้
ครับ
สามคนที่เป็นชาวร็อกเป็นวงร็อกอย่างงี้
อ่า
เกิดสนใจสาวคนนี้ขึ้นมา
อ่า
อาจจะมีท่าทางไล่ไปตั้งแต่เบาไปจนท่าหนักเลย
โอ้เบาจนหนักเลยเหรอ
เบาจะหนักเลยนะ
เอาว่ามา
อย่างเช่น
อย่างเช่น
สมมุติเห็นสาวอยู่ไกลๆแล้ว
อยู่โน่น
อยู่ตรงนี้แล้วถ้ามาตรฐานแรก ชาวร็อกต้องโยกหัวขึ้นลง ลุย
อย่างนี้ใช่ไหม
ลองดู
ยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวก็เวียนหัวตายแล้ว
เฮ้ย
เวียนหัวตาย
ให้มันแบบร็อกหน่อยเนี่ยร็อกร็อกอ่ะต้องโยกหัวแบบว่าเริ่มสนใจคนนี้แล้วเริ่มพง
one two three four
ไป อ๋อแบบคลิปเมื่อกี้แบบคลิปเมื่อกี้อ่าทำมือขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้ทำมือขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้อ่า เออ
โอ้ยเดี๋ยวถ้าอย่างเงี้ย
ครับผม
เห็นชาวร็อกเยอะเลยนะ
ยังไงอ่ะ
ตอนสิ้นปีแถวภาคใต้
เป็นยังไงครับ
โอ้โหชาวร็อกต้องมีจักรยานด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สอยข้ามมาอย่างนี้
อันกินอันกินเจ
นั่นกินเจ
อันกินเจ
นั่นกินเจ
ไม่เกี่ยว
นั่นกินเจ
อย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขาโยกหัวขึ้นลงแสดงว่าเริ่มมองสาวคนนี้แล้ว
ไม่เอา อ่า
ท่าต่อไปท่าต่อไปเริ่มแลบลิ้นอ้าวลองซิลองซิ ชาวร็อกมันต้องแบบว่าวงคิสก็เห็นไหม
อ่
วงคิสเป็นค้างคาวเขาจะแบบอ่าอย่างงี้ดูร็อกอ่ามองสาวคนนี้อ่าสมมติมองสาวคนนี้อ่าโยกหัวนิดนึง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถูกต้อง
ได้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 
เดี๋ยวนะ อ่ะอันอันนี้เพลงหรือมีช่องปัญหาเพดานปาก ช่องปัญหา
ปากปากแหว่งเพดานโหว่
เออ
เออ
อ่าประมาณนี้แลบลิ้นเขาจะบอกว่าชาวร็อกก็เป็นคำความหมายว่าเหมือนแบบ I love you I love you
อ๋อ
เอาละท่า
I love
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ตะกี้
อ่า
I love you
ตะกี้ตะกี้กล้องไม่ล็อกเลยอะ
ยังไงอ่ะ
ล็อกมันต้องกล้องด้วยดิ
ทำยังไงอ่ะ
ตอนผมทำท่ากล้องที่แบบซูมเข้าออกไวๆไง
เออแบบโหดๆหน่อยอ้าวลอง
มันจะล็อกไงอ่ะลองลองดูลองดูสายล็อกสาย ล็อก
One two three four
เอ้า เอ้ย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 
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยล็อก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 
ครับผม
อ่า
เอาให้เดี๋ยวไม่เป็นไรเป็นไรอ่ะ
อะไร
เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
วิทยุเปิดดังไปวิทยุแบบว่า
อย่าร้องล็อกบ่อยล็อกมันร้องยาก
ครับผม ลำโพงแตกลำโพงแตก
เออ
ไอจริงวะ
น้ำไหม
ไอจริงไอจริงไอจริง
หาไหม เออ
เออ
อ่ะท่าต่อไปท่าที่สามเลยเริ่มสนใจเริ่มสนใจมากขึ้นแล้ว
อะไร
อืม
อ่า
ชาวร็อกก็ทำตัวให้มันดุดันหน่อยแขนจะเริ่มกลางๆหน่อยครับเพื่อจะดูแมนบึกบึน
โอ้อย่างงี้เหรอ
อ่ะอ่ะงั้นเสียทำต่อเลย
เสียนทำดีกว่า
ผสมการท่าแรกเลยท่าแรกโยกหัว
โยกหัวแลบลิ้น
โอ้โห
โยกหัวแลบลิ้น
One two three four
ทำแขนกลางๆ
ปวดหัว
ดูร็อกดูร็อกขึ้นดูร็อกขึ้นท่าต่อไปเลยดีกว่าผสมกันท่าที่สี่ครับผม
ยังไม่หมดเหรอครับ
ยังไม่หมดครับผมทำตาโตมากขึ้นดูดุดันมากขึ้นอีก
อ่ะคุณบ้างอ่ะ
ทำตาโตมากขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แสดงว่าเริ่มสนใจคนนี้
เดี๋ยวกล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน
อ่ะ
กล้องนี้กล้องนี้
ก็นี้ก็นี้
อ่ะอีนะอูอะไรอีนะ
โยกหัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แลบลิ้น ทำอะไรกลางๆ ตาโตขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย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 
เออไม่ไหวแล้ว ตายแล้ว ไม่ไหวแล้ว สองแล้ว โยยโยยง่อยเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้ง่อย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 แดกเลยอ่ะ
อ่า ง่ายเลย
ง่อยแดกเลย
เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันเลย
เหนื่อยเหนื่อย
เทปนี้เหนื่อยเทปนี้เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
อะไรต่ออะไรต่อเอาไปแล้วไปแล้ว
ไปละ
ที่ห้า
ครับ
ยังไม่หมดเหรอครับ
ยังไม่หมดอีกครับ
ยังไม่หมด
นี่จะตายอยู่แล้วเนี่ย
ยังไม่หมดอันนี้
การเป็นล็อกมันยากขนาดนี้เลยเหรอ
ยากยากต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึกอย่างที่ห้าส่งเสียงคำรามนี่ถ้ามีเสียงฮึมฮึมหน่อยเนี่ยนะหรือบางคนจะวากแบบการร้องวากวากเนี่ยไม่ต้องกลัวแสดงว่าเขาเริ่มสนใจคนนี้มาก
โอ้ย อ่า
สมมติมีผู้หญิงเดินผ่าน
มีเสียงคำรามผู้หญิง
อ่าอ่า
สมมติเดินผ่าน
คำรามเออยกหัวขึ้นลง
อ่า
แลบลิ้น ทำแขนกลางๆเหมือนตัวใหญ่ขึ้นตาโตขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่งเสียงคำราม
อ่า
ขยับหมดขยับหมดแล้วนี่ขยับหมดแล้ว
เราต้องส่งเสียงคำรามด้วยใช่ไหม
ยังไงนะยังไงนะยังไงนะ อ่ะเอามาเอามาเอามา
เราอธิบายใหม่ดิ อธิบายใหม่
ครับครับครับ
ส่งเสียงคำรามก็เหมือนว่าเวลาเดินผ่านก็แบบ
อ่า
เออ
อ่า
เหมือนหมาจะกัดคนนะ
อ๋อ
ชาวล็อกชาวล็อก
ชาวล็อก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 
ชาวล็อกชาวล็อก อันที่หกครับผม
ครับผม
ยังไม่หมดอีก
ยังไม่หมดครับผม
ยังไม่หมดอีก
ทำจากห้าท่าแล้วท่าที่หกครับเขาจะโชว์เล็บสีดำให้เราเห็น
ครับ
อ๋
อ๋
ชาวล็อกเลยทาเล็บ
อ
อ
สีดำอยู่แล้วเออพยายามจะยื่นมาให้ดูอ่ะทำต่อไปแล้วครับท่าที่หนึ่งโยกหัวขึ้นลง
อ่า นะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะแป๊บนึง
อ่า
อ่ะใคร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 
นะแป๊บนึงฮะแป๊บนึงฮะ เล็บดำเหรอฮะ
อ่าประมาณหนึ่ง
ไม่มีไม่มีแต่ว่ายังขาวอยู่
อ่าประมาณหนึ่ง
เออ
เอาเอาเอาเฉพาะเล็บที่ดำสิเล็บที่ดำอ่ะมาผม
อ่าก็เล็บดำ ครับผม สมมติสมมติอ่ะโอ้
โอ้โห
โอ้
โห้
โอ ขบด้วยเล็บขบเล็บขบ
แล้วขบด้วยเอออ่า
เอาด้วยอ่าอ่า
อ่ะเล็บดำแล้วกันเดี๋ยวทำพร้อมกันอันที่เจ็ดแล้วครับผม
อ่า อ่า
เอานิ้วถูจมูกอ่า
ทำไมอ่ะ
เหมือนยิ่งยงเหมือนยิ่งยงอ่าเขาจะยื่นเล็บดำมาแล้วก็เอานิ้วถูจมูกไปมาเหมือนแบบว่าเริ่มแบบว่าส่งสายแล้วว่าแบบอ่า
อะไรอย่างงี้
อยากจะขอเบอร์โทรศัพท์
อ๋
นี่คือความหมายอ่
อ๋อ
อ
าอ่าลองทำส่วนผสมกันไปให้หมดเลยสิโยกหัว
เดี๋ยวหัว
แลบลิ้นแขนเริ่มกางตาโตขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งเสียงคำรามในลำคอโชว์เล็บสีดำและถูจมูก
แล้วพูดพร้อมกันว่า
ว่า
ว่า
ตายแล้วมีจุดอ่อนอะไรเงี้ย ไปแกล้งเขาอยู่นั่นแหละเออก็รู้
เออ
อ่า
ว่าเขาขำเดี๋ยวเขาพูดไม่ได้ต่อเลยครับผม
เออ
เอาเร็ว เร็วพี่ต๋อง เร็วนัดเพื่อนนัดเออ
ทำงานไม่ได้แล้วเนี่ย
เออทำงานไม่ได้
อ่าต่อไป
เออ
นัดเพื่อน
ซึ่งมันยังไม่หมดอีกนะครับ
ได้ละ ได้จะไม่หมดอีกนะครับ
นึกว่าหมดแล้ว
อ่ะพูดรวมไปเลยแล้วกันท่าที่
ฮะ
อ่า
แปดขาขวาเขย่าอ่าขาขวาเขย่าที่แบบว่า
ฮะ
เริ่มแล้วเริ่มสตาร์ทจะเดินเข้าไปหาสาวคนนั้นแล้วท่าที่เก้าเริ่มยิ้มไปยักคิ้วไปด้วย
อ่า
ยิ้มไปยักคิ้วไป
ไอ้นี่เขาทำได้หมดจริงอ่าอ่าต่อต่อเราเรามีแบบแล้วเรามีแบบแล้ว
แสดงว่า in love สุดท้ายท่าที่สิบ ท่าที่สิบเดินไปขวางหน้าทางเขาเลยขวางหน้าสาวคนนั้นเลย
เออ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 
อ่าแล้วก็พูดว่า I love you
I love you จ้ะ โอ้เนาะ
อ่าง อ่าง
ไม่ใช่
I love you I love you
เออ
นั่นแหละ
โอ้
แล้วก็แล้วก็ทำสิบท่า
สุดท้ายนี่คือท่าเออพี่พี่อ่างหรือว่าท่านัก
อ่ะ อ่า
เออ
ร็อกฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้
เออ แล้วทำสิบท่าพร้อมกันเลยว่าชาวร็อกเริ่มสนใจแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับผม
โอ้ผมผมว่ามันเกินไปนะฮะ
เอาล่ะล่ะ
ครับผม
หมดแล้วใช่ไหมฮะ
หมดหมดหมด
โอ้โหเรียกได้ว่ากูร็อก
อ่าก็จริงๆแล้วที่เราทำมันไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอกแต่ว่าประมาณนึงที่เขาทำกัน
ครับผม
อ่านะครับผม
เออ
อ่าโอเคครับ
นะฮะอ่ะเรียกได้ว่าเป็นสิบท่าที่เรียกได้ว่าถ้าคุณทำเนี่ยอาจจะพบรักกับชาวร็อกได้
หมดหมด
อ่า
เวลาไปดูคอนเสิร์ตร็อกร็อก
ครับผม
อ่า
นะวงเจ๋งๆมา
จ้า
พาราดอกอย่างนี้
จริงเหรอ
เออ
วงร็อกนี้ก็จะมีคนพวกนี้แหละ
เหรอ
ครับ
อยู่หน้าเวที
ครับ
นะครับผมมีเจ็ดแปดคนนะ
เหรอ
อ่า
ครับผมแขนซ้ายเหน็บยาดอง
อ่
จ้า
นะครับผมแขนขวาเหน็บทินเนอร์
า
ครับผม
อ่าผม
แต่ท่านใดที่อยากฟังเพลงเพราะๆ
ครับ
ครับ
อ่าหยิบไปเลยครับ
ผม อะไรอ่ะ
อ่า
ครับผม
มาเจนต้านะครับ อะไรอ่ะ
เอาเจต้าอะไรเหรอ
ชูอะไรเนี่ย
ชู
มาเจนต้าร่ำชู
ครับผมนะครับ
นี่ในวงมีวงมีใครบ้างเนี่ย
ไหนฮะโอ้นะครับกับท่อนฮิตเลยนะครับท่อนฮุก
อ่า
ครับ
ติดหู
ว่า
เป็นได้แค่ชูทางใจ อะไร
ไม่แล้วตอนแล้วตอนที่มา
นั่นมันหลงลาย
ให้เหยียบมา
แล้วตอนที่มาเนียนมากคือเข้าใจ
คราม
หลงหลงลงลาย
เออหลงลงลาย
ลายขามบ้าง
เออเรา
พีพีอัลบั้มเพลงอัลบั้มอาจจะเป็น
ลายคราม อ่า
อ่า
อัลบั้มอื่น
อ่า
อ่า
หยิบไปหยิบไป
เอาใหม่เอาใหม่
อ่า
ในอัลบั้ม
ต้อง เป็นมาเจนต้าแน่นอน
ครับผม
ครับผม
นะครับผม
จ้า
รักนะวันลี
กับ
รักนะเลยนะ
ครับผม
กับเพลงติดหูอย่าง
ย่าง
ยัง
เธอวิ่งไปทุกวันได้ทันเรียน
ชื่อเพลงโคตรยาว
ครับผม
นี่มาเจน
โอเคครับ
ดูสู้ชีวิต
ต้า
เข้าเรียนสาย
ดู อ่า
อ่า
เฮ้ย
ใช่แท้ถูก
ถูกแล้วนะครับ
ถูกแล้ว
แล้ว
เออนะฮะฝากไว้ด้วย
อ่าโอเคครับครับผม
จ้า
นะครับซื้อแมนต้าวันนี้
วันนี้
อ่า
แถมรองเท้า
ว้ายไม่ไม่
ครับผม
จะบ้าเหรอ
ซื้อรองเท้า
ต้องซื้อคู่นี้แล้วแถมนี่
แถมซีดี
เออ
โอเคครับผม
บ้าเหรอ
ครับผม
อ่า
อ่าโอเคครับวันนี้สุขสนานเหมือนเดิมนะยังไงติดตามพวกเราได้ใหม่นะครับแล้วก็รวมถึงในเว็บไซต์ของเราเข้าไปได้ครับที่
ดับเบิลยู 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 ดอท โอโห แชนแนล ดอท คอม ครับเข้ามาที่เว็บบอร์ดของสี่โชโป๊เชครับผมอ่า
อ่าแน่นอนครับ
มีอะไรก็โพสต์ถามไถ่กันได้
ถูกต้อง
Facebook ก็มีสี่โชโบเชโอ้ channel ก็มีหมดเลย
มีมี
ครับผม
ครับผมอย่างคุณแจ๊ดที่เข้าตลอด
add friend add friend อ๋อเหรอ
ครับผม
นะฮะเข้า
เขาเข้า
Facebook เหรอครับ
Facebook เหรอครับ
ครับ
เข้าเว็บโป๊
ครับผมแน่นอนครับฝากด้วยครับกับเว็บโป๊เฮ้ยจะบ้าเหรออ้าว
ฮะ โอ้โหชแนล
เออ
วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบ
ครับผม
ครับ
อ่ะ
กันใหม่วันหน้านะจ๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสี่โชโปเช
สี่โชโบเช
ลืมซะอย่างนั้นน่ะ
พอดีไปแล้วดิ
เออดีแล้ว
เกลียดจริงเลย
Load up on guns, bring.